สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสพข่าวเล่าเรื่อง รายการที่จะพาคุณไปเสพทุกมุมมองให้ลึกกว่าเดิม กับเรื่องเล่าเข้าใจง่ายแต่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะย้อนรอยน้ำท่วมเชียงใหม่ เมืองเหนือที่ใครๆก็คิดว่าน้ำไม่ท่วม แต่ความจริงแล้วมันคือหนึ่งในพื้นที่ที่เจอน้ำท่วมซ้ำๆหนักๆมาหลายครั้ง เมืองเหนือในอ้อมกอดน้ำ เชียงใหม่ตั้งอยู่ในแอ่งเชียงใหม่ลำพูน มีน้ำปิงไหลผ่านกลางเมือง ดูเหมือนจะปลอดภัยจากภัยพิบัติน้ำท่วมเหมือนกรุงเทพใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือทุกปีในฤดูฝน น้ำจากภูเขาดอยสุเทพลำห้วยต่างๆ จะไหลลงมารวมกันในแม่น้ำปิง และถ้าระบายไม่ทันเมื่อไหร่ เมืองทั้งเมืองจะกลายเป็นคลองขนาดยักษ์ทันที ย้อนเวลาไปดูน้ำท่วมเชียงใหม่ในยุคแต่ละยุคกันครับ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่มีบันทึกไว้ ฝนมรสุมถล่มในเดือนกันยา น้ำจากดอยไหลลงน้ำปิง ไม่มีระบบป้องกัน น้ำท่วมตลาดวโรรสและรอบคูเมืองทั้งหมด พศ สองพันห้าร้อยสิบหก โดนพายุโซนร้อนโจน ซ้ำหลังจากฝนจากพายุอนิต้า น้ำล้นแม่น้ำปิงหลายจุด ชุมชนริมตลิ่งจมใต้น้ำหลายวัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง น้ำท่วมหนัก สาม ปีซ้อน ช่วงฝนตกหนัก ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ระดับน้ำสูงกว่า สี่จุดห้า เมตร ไม่มีระบบเตือนภัย ประชาชนรับมือไม่ทัน ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีพายุแฮร์รี่เข้า น้ำท่วมตัวเมืองสองครั้งในหนึ่งเดือน ปีถัดมาน้ำสูงอีกครั้งกลายเป็นสองปีน้ำหลาก ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฝนถล่มกลางเดือนสิงหา สี่หมื่นแปดพัน คนได้รับผลกระทบ ความเสียหายกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท จุดเปลี่ยน น้ำท่วมใหญ่ระดับ หนึ่งร้อย ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด น้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ เกิดจากพายุดัมรี่ และพายุวิเซนเต้ ฝนตกวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย มิลลิเมตร น้ำปิงไหลแรงระดับ แปดร้อยหกสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ท่วมเมือง สอง เดือนเต็ม เสียชีวิต สิบ คน สูญหายกว่า ยี่สิบ กระทบประชาชน สองแสนห้าหมื่น คน ความเสียหายเฉพาะเชียงใหม่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท น้ำท่วมปีแห่งความทรงจำ ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มหาอุทกภัย ปีเดียวกับที่น้ำท่วมกรุงเทพ พายุหลายลูกรวมถึงพายุน็อกเทน เชียงใหม่มีฝนสะสมตั้งแต่เดือนมีนา น้ำปิงล้นเกือบ ห้า เมตร ท่วมตัวเมืองตลาดไนท์บาซ่า ถนนท่าแพ สะพานนวรัตน์ ผลกระทบคนกว่า สองแสน ราย ได้รับผลกระทบ ความเสียหายรวม เจ็ดถึงแปดพัน ล้านบาท น้ำท่วมยังไม่จบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำหลากซ้ำ ฝนตกต่อเนื่องบวกจากอิทธิพลพายุโนรู ทำให้เกิดน้ำหลากจากลำน้ำแม่แตงและเชียงดาว ไหลลงสู่แม่น้ำปิง ทำให้ระดับน้ำที่จุด พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์ ระดับน้ำสูงถึง สี่จุดเจ็ดห้า เมตร ท่วมหลายชุมชนกลางเมือง ต้องอพยพประชาชนหลายพันครัวเรือน เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท บทเรียนจากอดีตสู่การรับมือในอนาคต หลังวิกฤตใหญ่หลายครั้ง เชียงใหม่เริ่มมีการปรับตัว ทำผนังกั้นน้ำแม่น้ำปิง ปรับปรุงคลองแม่ข่า ระบบเตือนภัยน้ำท่วมด้วยดาวเทียม ใช้แอปพลิเคชันติดตามระดับน้ำเช่น ไทย Water ดันแผน Smart Water City แต่คำถามยังคงอยู่ ในยุคที่ฝนมาแบบคาดไม่ถึง เราพร้อมแค่ไหนที่จะอยู่กับน้ำ และนี่คือเสพข่าวเล่าเรื่องวันนี้ เชียงใหม่เมืองเหนือในอ้อมกอดของหุบเขา ที่แม้จะดูสงบงาม แต่อีกมุมหนึ่งคือเมืองที่ต้องอยู่ร่วมกับน้ำแบบไม่อาจเลี่ยงได้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ